อันนี้หุ้มฉนวน มาใหม่ครับ เที่ยวที่แล้วมัน ที่ผมลองเผาดู เผาแบบ แบบไม่หุ้มฉนวนนะครับ มันก็ปรากฏว่ามันสุกด้านข้างมัน มัน มันไม่สุกหมดนะครับด้านข้างนะด้านข้างที่ ที่ติดผนังฝั่งมัน นี้ก็ต้องหุ้มฉนวน เป็นเซรามิกไฟเบอร์นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองเผาอีกทีหนึ่ง ตอนเอาฟืนลงเตาลงอะไรก็มีคลิปที่แล้วแหละที่ผมทำไปเปิดดูนะครับ ท่านสมาชิกที่เข้ามารับชมใหม่ อันนี้ผม หุ้มฉนวนแล้วผมจะมาเผา เผาใหม่อีกทีนึง ก็ ฝาปิดก็ดินโคลนเหมือนเดิมนะครับผมไม่ใช้ดินโคลนปิด เพราะว่าเป็นเป็นถังทำเองนะครับ ฝาทำเอง ครับก็แบบนี้นะครับ หุ้มไม่สวยผมเอาไว้ใช้งานเองครับหุ้มแค่นี้พอครับ แผ่นมินิชีต สีน้ำตาล อันนี้ผู้ช่วยครับ อันนี้ ผมเริ่มจุดเตา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ไล่เป็นสี่สิบไล่เป็นเวลา ไฟกำลังโหมเอาไฟใหญ่ใส่ก่อน เดี๋ยวรอมันใกล้ติดเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงครับ รอมันใกล้ติดก่อนนะครับ อันนี้ผมก็เอาขี้เถ้า ดินวางโปะข้างบนไว้ เพราะว่าข้างบน ฝานี่ผมไม่ได้ใส่ฉนวนกันความร้อนนะต้องใช้ดินนี่แหละครับ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับ ก็เตาก็ เริ่มจะติดแล้วครับ เริ่มจุดติดตัวเองแล้วครับ นี่ครับ อันนี้เปลวเปลวเปลวไฟจาก แก๊สในถังนะครับจากไม้ในถังที่มันคายคายแก๊สออกมาติดไฟนะครับ เป็นเปลวลักษณะนี้ครับ นี่ครับ เปลวไฟจากไม้นะครับจากไม้ในถังมันคายแก๊สออกมานะครับมาจุดติดตัวเองมาติดติดไฟครับ เดี๋ยวคงจะ รอเป็นเก็บถ่านพรุ่งนี้ครับเปิดเตาครับ เดี๋ยวก็จะมา ลงให้ชมอีกทีนึงนะครับ อันนี้มันยังสว่างอยู่หน่อยมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นเปลวเพลิงครับ นี่ลักษณะการ มันติดนะครับ รอพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเก็บเตา มาเก็บถ่านดูว่าใส่ผมใส่ฟืนใหญ่ครับ รู้มันจะเป็นยังไง หลังจากหุ้มฉนวนไปแล้ว สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีครับก็เอาไฟออกหน่อยแล้วครับ เพราะมันติดติดตัวเอง ผมกระหน่ำอยู่ครับ แต่ท่อที่ผมใส่มันเล็กเกินนะครับมันต้องใหญ่กว่านี้ครับ มันถึงจะเผาไหม้สมบูรณ์ จุดติดได้สมบูรณ์ครับ นี่ครับสิบ เสียงน่ากลัวมากครับ นี่ครับคือมันจุดติดถ้ามันคายแก๊สออกมาติดมันก็จะน่ากลัวแบบนี้ครับเสียงมันปุ๊บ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  ผมเอาไม้ออกร่นฟืนออกหน่อยนึง แรงมากครับ คอยชมตอนเก็บถ่านนะครับ ดูร้อนร้อนจนแดงเลยครับ อันนี้เป็นไม้ ไม้มะขามเทศด้วยครับมันคายแก๊สรุนแรงมากเลยครับ น่ากลัวมากเลยครับ <laughs> นี่ผมต่อท่อให้มันยาวครับ ขึ้นมานี่เลยครับ ขึ้นสูงเลย ยังลุกไหม้อยู่ครับแก๊สมันเยอะครับแก๊สจากไม้มะขามเทศอยู่ข้างใน ไม้มะขามเทศกับไม้ เนี่ยไม้กระถินนะครับ <laughs> เผา ก็เลยคายแก๊สแรง แดงในกระสังกะสีเดี๋ยวผมเอามาลองนี่เลยแดงนะ มาดูอีกทีนะครับ กินข้าวเสร็จก็ลงมาดูมันก็ยังเผาไหม้ตัวเองอยู่ครับ นี่ครับเวลามันจุดติดมันก็จะเผาไหม้ตัวเอง นี่ผมหุ้มฉนวนนะครับเก็บความร้อนได้ดีมากนะครับ เผาไหม้ตัวเองดีมากเลยคายแก๊สดีครับ ฟืนไม่มีแล้วครับข้างล่าง ดูข้างล่างครับ ในข้างล่างมันไม่มีฟืนไม่มีอะไรแล้วครับไฟฟืนข้างล่างจะดับละ ที่มันลุกไหม้ได้ก็มันลุกไหม้จาก ลุกไหม้จากที่การที่มันคายแก๊สในถังนะครับ ไม้มันร้อนจัดมันอบก็คายแก๊สออกมาเผาไหม้ตัวเองแบบนี้นะครับ แดงร้อนแดงเลยครับในกระป๋องสีนี่แดงเลยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ผมก็ต่อท่อขึ้นไป โอ้โหเสียงแรงน่ากลัวมากครับ คือฝานี้มันที่มันลุกไหม้มันมันรั่วนิดนึงครับ <laughs> ไม่รั่วนิดนึงหรอกครับผมปิดดินเหนียวไม่ดีครับ ดูแดงเลยครับเห็นไหมครับ ดูจะรู้ว่ามันร้อนมากครับเนี่ย แดงแก๊สเลยครับ มันก็ลุกไหม้ตัวเองอยู่ผมไปกินข้าวลงมามันก็ยัง คายแก๊สไม่หมดครับถ้ามันคายแก๊สหมดมันก็จะเริ่มดับ นี่มันก็จะจะเริ่มหมดแล้วล่ะแก๊สครับ โอเคครับ ท่อมันต้องใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งมันถึงจะ ให้ความร้อนได้เร็ว สักห้านิ้วอ่ะถ้ามันท่อห้านิ้วพอดีครับ ห้านิ้วนี่จะสวยงามเลยนะแก๊สมันก็เริ่มร่อยหรอลงแล้วครับ มันใกล้จะ ไม้ในไม้ในเตาครับมันก็จะ คายแก๊สออกจะหมดแล้วครับถ้ามันหมดมันก็จะปิดตัวเองไปเลย เนี่ยมันเริ่มน้อยลงน้อยลงครับ แต่ไฟข้างล่างมันก็ หมดแล้วแหละ ไฟ ที่ว่าเราทำเป็นเชื้อเพลิง เนี่ยจะหมดแล้วครับ มันคายแก๊สออกมามันก็ ถ้าแก๊สหมดก็คือมันดับไปเลยพรุ่งนี้ก็ เปิดเตาเก็บถ่าน ครับ นี่มาเปิดเตาครับ อย่างออก นี่ครับเปิดเตาที่หุ้มฉนวนครับ งัดขึ้นบ้างขึ้นได้ปะ เดี๋ยวนะว่างัดคือเก่าเลย
ปาดโถ ท้าย ท้าย
ตรงๆเลย นี่ดินเหียลงไปเลย อืม อืมไม่ใหญ่ครับ นี่ไม่ใหญ่ครับก็เก่า ไม่ข้างบนมันก็สุกคักอยู่แล้วข้างบนมันสุกดีคือหยังนี่
โอ้กันตั้งใจมันก็สุก
ข้างใต้มัน นี่ครับสุกดีอยู่ครับข้างบนน้ำไม้ใหญ่ ผมใส่อันใหญ่ทุนฟืนใหญ่ครับ
เนาะ
นี่สุกดีปะเคาะเอาเบิ่งนะ
นะ ดี
โอ้ลงไปพุ่นเจ้าจิมายกหยังข่อยมันทายบ่เห็น ยกขึ้นเลยกล้องจังเลยหน่อย
ใหม่ดีเบิดละ ขายแล้ว
อืม กรอบๆเจ็บลงไปเลี้ยงเลยเลย ก็สุกดีอยู่ครับ
ดีเบิดนะอ่า
นี่ขอบ
ดีเบิด
นี้ตอนนี้ตัวขอบนะครับนี่ขอบก็แตกดีครับ เออเออ
โอ้ใส่ได้ใส่ได้เลย
หุ้มหุ้มฉนวนในด้านขอบมาสุกดีครับ อืมสุกดีกว่าเดิมครับหุ้มฉนวนแล้วครับจะแนะนำให้หุ้มฉนวนครับ จะไม่มีเซรามิกไฟเบอร์ก็ เป็นสังกะสีแล้วก็ดินกรอบ ใช้ดินหุ้มเอาครับ อืมสุกนี่สุกเออ
หน่อยใหญ่ดีเบิด โอ้ดีครับมาเนี่ย
อืม โอ้ไม่ไงเปียกๆอันนี้ไม้มันไม่ได้แห้งเท่าไหร่นะครับที่ผมใส่มันจะมีความชื้นอยู่
นั่นนะ
เออ โอ้ ไม่งามสุกงามดีว่ะ
เห็นเนาะ
อืม อันนี้อันนี้ไม้ตะโกบิบ้าง
อืม
บิมันสิล้น
อ่า
เออไม้ตะโกมันแข็ง นี่ครับหุ้มฉนวนก็ ถือว่าสุกดีอยู่ครับด้านข้างผมไม้ใหญ่ๆใส่ด้านข้างก็สุกนะครับ นี่ครับสุกหมดเลยครับ
อ่านี่จะมาใหญ่ๆบ่เนาะ
เออ สุกหมดเลยว่าด้านข้างขนาดไม่ใหญ่ๆนะ
เอออ่าไหน
อืม อืม
โอ้ยโอ้ย
ก็แนะนำให้หุ้มฉนวนดีกว่าครับ
กรอบดีไปยัง
อืม ฉนวนดินก็ได้ครับที่ผมใช้เซรามิกก็ผมต้องยกครับพื้นที่ผมมันจำกัดนะครับเนี่ย มันต้องยกไปยกมายกเผื่อตรงนี้ได้ทำอะไรอย่างอย่างอื่น ผมก็จะยกเคลื่อนไปเผาตรงตามมุมต่างๆของบ้านนะครับ โอ้
สุกดีครับ
ผ่านงาม ผ่านงามดีว่ะ
เอองามงาม
<laughs>
ได้ดีครับบ้านนี้
เออ งามงามสวยงามครับ
เออ ได้งามดี
เราทำเองครับทำเองหมดทุกอย่างเลยครับ ไม่ใช่ถังน้ำมันด้วยครับ อืม อุทานที่ได้นะครับ ไม้ใหญ่ๆมันก็เป็นไม้อยู่เหมือนเดิมครับ นะครับหุ้มฉนวนมาแล้วก็ ใช้ได้ครับก็ จุดติดดีให้ความร้อนทั่วถึง ความร้อนทั่วถึงดี เดี๋ยวทำเตาใหม่อีก เที่ยวหลังเราจะมาเผาให้ดูครับเดี๋ยวจะทำเตาใหญ่กว่าเดิมครับเตาที่มันสูงยาวขึ้นกว่าเดิม ใส่ท่อใหญ่เดี๋ยวหาซื้อท่อใหญ่ เดี๋ยวจะมาเผา ให้ชมเรื่อยๆครับ สำหรับผู้ที่จะ มีไว้เผาในบ้านครับลองทำเผาดูนะครับ ไม้ในบ้านท่านเยอะๆก็เอามาเผาได้ครับดีกว่าไปทิ้งไป เผาไฟสุมฟืนทิ้ง ผ่าไว้ถ่านไว้ใช้ครับ นี่มันเป็นไม้ เศษที่ ตัดลงนะครับแต่ก่อนผมก็เผาเผาทิ้งหมดนะครับเสียดายมากครับ เผาสุมไฟทิ้งเป็น ฟืนขยะไปหมดเลย ทีนี้ก็โอ้เสียดายก็เลยมาทำถังนี่แหละครับ ทำถังเผาดีกว่า ขอบคุณที่รับชมครับ มีอะไรแนะนำติติงก็ โพสต์ลงใต้คลิปได้นะครับยินดีรับฟังนะครับ ยินดีรับฟังรับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นความรู้กันครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกด ติดตามกด ซับสไครบ์ ติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิป มีอะไรใหม่ๆผมก็จะมาลงทำให้ดู ก็ต่อไปก็ จะเป็น นั่นแหละถังใหญ่ๆนะจะทำอีกให้มันท่อใหญ่กว่าเดิม ระบบการ ให้ความร้อนมันจะดีกว่าความร้อน คือความร้อนมันจะออกมาเนี่ยนะครับ ถ้าท่อมันใหญ่ถ้ามันให้เปลวเพลิงแรงมันก็จะแผ่ความร้อนได้มาเผาไหม้อบไม้ได้เยอะกว่าท่อเล็กนะครับ ก็ด้านข้างมันก็จะเผาไหม้ได้หมดจดดี ก็เหมือนตัวเนี้ยถังเนี้ยเนี่ยเที่ยวก่อนที่ว่าด้านข้างมัน มันไม่สุกครับก็เพราะมันไม่มีฉนวนครับอีกอย่างมันไม่มีฉนวนครับมันหาหลัก เพราะว่าด้านข้างมันจะให้ความร้อนมาถึง ลมด้านข้างมันก็มาพาความร้อนหนีครับ ถ้ามันไม่มีฉนวน กั้นไว้นะครับ ลมด้านนอกนะครับมันจะมาพาความร้อน ด้านขอบถังหนี หนีไปมันก็จะสูญเสียพลังงานความร้อนในนี้อีกนะครับ การจุดติดก็จะไม่ดีเท่าที่ควรครับ จุดติดเผาไหม้ก็ไม่ดีเท่าที่ควร ครับก็มีแค่นี้ครับขอบคุณที่รับชมครับ